เอ้า <coughs> ไลฟ์ชนบิวเวอร์เหรอ โทษทีเพื่อน ขอยืมสักประมาณ15 นาทีไม่ถึงหรอกเดี๋ยวก็ไปละ ทุกคนจริงมันเพราะฟิลเตอร์ล้วนๆเลยผมเปลี่ยนให้ดูทุกคนจะรู้ว่า ความทุเรศมันจะบังเกิด ให้แป๊บเดียวนะตำแหน่งแสงคือน่าเกลียดมาก ดูดิ <laughs> คือไม่ได้เลย คือไม่ได้เลยดังนั้นใช้อันนี้ดีกว่า เป็นไงรอดที่สุดแล้ว แย่งวีเวอร์เหรอโทษ ขอวันหนึ่งแล้วกันเพื่อนถือว่ามึงไม่ส่งไฟล์รูปให้กู เติมแสงให้หน้าก่อน เปิดแฟลช เปิดแฟลชไงวะ เอ้า ไอ้นี่เปิดแฟลชไม่ได้เหรอ จริงเหรอมันไม่มีแฟลชเหรอ เพิ่งรู้ มาทุกคนผมว่าคนน่าจะเยอะแล้วเราจะมาเริ่มฝัน อันนั้นกันดีกว่า อุ้ยขัดใจแสงว่ะน่าเกลียด ทำนะ ได้ยังอ่ะ ทำไมหน้าต้องชมพูด้วยวะ มา ผมจะมาเริ่มฝันกันดีกว่า คือ เล่าไงวะเรียบเรียงแบบนะ <laughs> มันก็เริ่มมันผ่านมานานแล้วอะ โอเค มาเริ่มแล้ว มาผมจะเริ่มเล่า ฝันแล้วนะครับทุกคน เงยหน้าขึ้นแล้วถือโทรศัพท์ จริงเหรอมันจะช่วยเหรอ ว้ายเห็นห้องผมมาดิ มันก็จะมีความแบบยังไม่ได้เก็บไง <laughs> ไม่ได้อันนี้ดีกว่า โอ้เมื่อกี้ไว้เลยอะเสียหมดเสียทรงหมด อ่ะทุกคนผู้ชมทั้ง 50,000 คนผมจะเล่าฝันอันนี้แล้วนะฮะ ผมจะเล่าฝันให้ทุกคนฟัง คือ อย่างนี้ คือฝันนะมันเริ่มจากที่ เราไปกินข้าวตัวละครในลูกี้มี2คน แต่มันมีคนอื่นด้วย คือ ผมถ้าให้ผมเดาผมไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ไม่น่าจะใช่กรุงเทพมันน่าจะเป็นต่างจังหวัดไม่รู้สักที่หนึ่งอาจจะเป็นขอนแก่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเปิดซีนแรกในฝันนะ มี ผมกับพร้อม ไปกินข้าวแต่ไม่ได้ไป2คนแบบเหมือนไอ้พร้อมอ่ะพาเพื่อนมา2คน กลายเป็นมี4คนแล้วนะจุดแรกนะแต่ว่าจำหน้าตาของไอ้2คนข้างหน้าเราไม่ได้แล้วทีนี้ร้านข้าวมันเป็นร้านข้าวอุ้ย ฝันยุคไหนเนี่ยยังนั่งกินข้าวที่ร้านได้อยู่เพิ่งนึกออก นั่นแหละแล้วก็ร้านข้าวมันเป็นร้านข้าวเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนแต่ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะคุณเคยเห็นโต๊ะก๋วยเตี๋ยวไปที่มันจะเป็นโต๊ะสีแดงเล็กๆพับได้หรือบางทีเป็นสีน้ำเงินอะ มันเป็นโต๊ะเก๊ๆกังๆแบบนั้นอะไอ้ที่แบบเคาะมันป้องแป้งได้อะ อ้าวนั่นแหละ มันเป็นแบบนั้นใช่ไหม แล้วไงต่อวะแล้วก็เข้าไปนั่ง ผมก็เข้าไปนั่งใช่ไหม โห มันต้องวาดรูปปากกรอบทุกคน เราก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่าผมจะลองดู ไอจะลองดู แบบ มันจะหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีรูปประกอบเนี่ย เอ้ยไม่ได้ชาร์จแบตปากกาไม่เป็นไร ไม่ใช้ละ <laughs> โอเคนั่นแหละ ก็คือถึงไหนแล้วนะถึงโต๊ะใช่ไหมมันจะมีโต๊ะ2โต๊ะคือแบบนี้สมมุติว่านี่คือโต๊ะที่1นี่คือโต๊ะที่2แล้วบริเวณตรงเนี้ย บริเวณข้างหน้าเนี้ยก็คือป้าที่ทำกับข้าวมันเป็นร้านเหมือน บันไดเข้าห้างอ่ะยิ่งเล่ายิ่งงงกูเล่าอะไรมาเนี่ย ร้านอาหารร้านเนี้ยจะตั้งอยู่ข้าง บนบันไดเหมือนเราต้องเดินขึ้นบันไดก่อนประมาณแบบ 4-5 ขั้นก่อนเข้าห้างทุกคนเห็นปะไอ้บันไดก่อนเข้าห้างอะที่มันค่อยๆแบบ slope ขึ้นแบบเนี้ยแล้วร้านอะตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วโต๊ะอยู่ข้างในร้าน ใช่ไหม นะเล่าแต่น้ำไม่ต้องพูดถึงเนื้อหาแล้ว นั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็นั่ง โอ้หงุดหงิดว่ะ ทุกคนแป๊บนึงนะโฮไว้ก่อน โฮที่ผมเล่าไว้ก่อนนะมันต้องมีภาพประกอบอ่ะไม่งั้นมันไม่เห็นภาพจริง ปากกาเป็นไรอ่ะโอ้ ขอชาร์จแบตแป๊บ นั่นแหละน่าจะชัด ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวกูพูดอะไรของกูเนี่ย ร้านข้าวแต่โต๊ะเหมือนโต๊ะก๋วยเตี๋ยว อ้าวรอผมชาร์จ iPad แป๊บนึงนะชาร์จแบต นี่มันเล่าไม่รู้เรื่องว่ะ มันมีความแบบอะไรก็ไม่รู้อะ พวกกบาล นะผมไม่ได้ใช้ iPad นานตั้งแต่เราเลิกเรียนอะ แบตมันน่าจะขึ้นไวอยู่นี่ขอชาร์จแป๊บนึง คือยูพวกยูเก็ตรูปโต๊ะใช่ไหม โต๊ะจะเป็นโต๊ะที่อ่ะสมมุติผมนั่งกินข้าวอยู่แบบนี้ สมมติผมนั่งกินข้าวอยู่มุมนี้ไอ้พร้อมอ่ะจะนั่งข้างมือผม อันนี้คือโต๊ะเรานะอันนี้คือโต๊ะเราพร้อมอาจจะนั่งข้างๆขวามือผมแล้วก็จะมีเพื่อนมันสองคนนั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเพื่อนหนึ่งเพื่อนสองฮะอยู่ตรงนี้ มันก็คือนั่งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วข้างหลังเราก็จะมีอีกหนึ่งโต๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้แบตมันน่าจะขึ้นแหละ เฮ้ยแบต 8% มาใช้ได้ละ เอโต เอ นี่เดี๋ยวค่อยๆวาดให้ทุกคนดู อ่ะหนักเลยกูทำอะไรกูเนี่ย โอ้โหยิ่งวาดรูปเก่งๆอยู่ นี่ มันต้องเป็นมุมไหนเฮ้ยเอ้ามั่วไปหมดแล้ว โอ้แบตจะหมดแป๊บนึง มันต้องให้ดูมุมไหนวะ เฮ้ย งงไปหมดเลยแหละ เอ้ยไม่ใช้แล้ว <laughs> เราไม่รู้เรื่อง จริงแป๊บนึง ไม่ได้ตั้งใจมารู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยพอตัวเองปัญญาอ่อนมันมึงนะ โอ้ เชี่ยมุมไหนวะ เฮ้ยทำไมดูในนี้แล้วผมงงวะ เออใช่มันเป็นโต๊ะอย่างนั้นแหละเป็นโต๊ะที่ผมหมายถึงใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เรื่องมันเกิดจากที่โต๊ะข้างหลัง คือมีคนสองคนน่ะเขาน่าจะเป็นแฟนกันเขาเดินผ่านโต๊ะเราไปนั่งโต๊ะข้างหลัง แล้วด้วยความที่เราแบบเรา ความเป็นมนุษย์อะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหันไปมองทำไมแต่ผมแค่อยากรู้แค่ว่าณจุดนั้นพูดณจุดนั้นอย่างเงี้ยโดนแซวจนติด คือตอนนั้นอะผมรู้แค่ว่าเรา อยากรู้ว่าหน้าตาคนที่เดินผ่านอะเราเป็นยังไง ใช่ซึ่งคือพอเราอยากรู้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำก็คือผมอะก็เลยหันไปมองอย่างนี้ซึ่งมันอาจจะผิดวิสัยแหละเพราะว่าเรานั่งหันหลังอยู่ใช่ไหมกลายเป็นผมเนี่ยแบบหันไปมองอย่างเงี้ย ปุ๊บ เรื่องความคือความที่มันจะเป็นเรื่องได้มันอยู่ตรงนี้แหละคือ เขาเป็นแฟนกัน แล้วมันแน่นอนมันธรรมชาติของเราเนาะผม คือมีคนสองคนนั่งอยู่แบบอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะมองแฟนเขาก่อน <laughs> แต่ไม่ได้มองเพราะว่าแบบจะอะไรนะมองแค่แบบว่ามันไปตามสัญชาตญาณอ่ะเราก็มอง แฟนเขาก่อนแล้วเราก็ค่อยไปมองผู้ชาย ปึ๊บทีนี้พอผมไปมอง พอผมมองเสร็จปุ๊บอะเราไม่ได้มองค้างใช่ไหมผมมองปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าผมมองคุณผมมองปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบหันกลับ อะไรเงี้ยแล้วข้างหลังคนนี้มันเป็นความฝันนะ แล้วเหมือนไอ้โต๊ะข้างหลังอะ เขาก็เหมือนแบบเขาก็ติดใจเว้ยเขาก็แบบตะโกนขึ้นมาว่าแบบอะไรวะมองหาพ่อมึงเหรออะไร feel เนี้ย ว่ามองหน้าหาพ่อมึงเหรออะไรอย่างงี้ผมก็แบบ เอาละแต่แบบเราไม่ได้ตอบโต้นะตอนนั้นสมมติผมนั่งกินข้าวอยู่ไอ้พร้อมมาอยู่นี่นู่นนี่นั่นอะไรทุกคนได้ยินหมดเว้ยแล้วอะไรวะพอเราได้ยินโดนด่าปุ๊บอะ ตัวผมมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่แล้ว มันด่าเรา มันไม่ใช่แล้วมันด่าเรามันแบบมันเกินไปแล้วแบบกูแค่มองทำไมมึงต้องด่ากูด้วยวะอะไรเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้หันเข้าไปแบบตอบโต้อะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบว่าซุบซิบเว้ยผมก็เลยซุบซิบกับไอ้พร้อม ว่าแบบว่าเฮ้ย เอาเลยเปล่า แต่เป็นไงเวนักเลงวะ ผมบอกเลยว่าแบบเฮ้ยเอาเลยเปล่าแบบจัดการแม่งก่อนเลยเปล่าแต่แบบ <laughs> คือไม่ได้เพราะเก่าแล้วเพราะรู้สึกว่าคือณตอนนั้นอ่ะเรามี4คนแล้วมันมี2คน2คนที่หมายความว่าผู้ชาย1ผู้หญิง1อ่ะ เท่ากับว่าคนเดียวความหมายผมก็คือหมายความว่ากระทืบแม่งเลยเราจะได้จบแล้วเราก็หนีไปอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงเราก็ชนะอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็จะมีความ เป็นจริงสูงมากเลยผมก็รู้สึกว่าเอาแม่งก่อนเลยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรในฝันนะมันก็มีความรู้สึกว่าไอ้3คนตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ฟังเราเว้ยมันไม่ฟังเราเลย มันไม่ฟังที่เราหมายถึงเลยอะไรเงี้ยแล้วไอ้ตัวข้างหลังอ่ะมันก็ฟีลแบบตะโกนว่าอะไรว่าแบบว่ามึงรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูแบบตามเพื่อนมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วไอ้พร้อมก็จะไอ้พร้อมข้างๆผมก็เลยเริ่มแล้วก็เลยแบบสายเจรจาเว้ย ก็เลยเจรจาว่าแบบเฮ้ยอะไรมึงแบบทำไมแบบแค่นู่นนี่แต่ผมจำ detail ที่มันคุยไม่ได้ นั่นแหละแต่ผมจำ detail อย่างหนึ่งที่มันพูดได้ก็คือมันแบบว่า ไอ้พร้อมมาสรุปตอบคุยกับคนข้างหลังว่าแบบสรุปมึงจะเอายังไง อะไรอย่างเงี้ยมึงจะเอายังไงแล้วแบบมึงจะเรียกเพื่อนมาใช่ไหมได้ดิอะไรเงี้ยแล้วพอไอ้ข้างหลังตอบว่าใช่เดี๋ยวกูจะเรียกเพื่อนมาไอ้พร้อมก็เลยบอกว่าปากทุกคนกลับผมก็เฮ้ย มึงถามเขาทำไมเมื่อกี้ มึงจะถามเขาทำไม มึงถามเขาแล้วเพื่อนเอาไปตัวเองกลับใช่ป่ะผมก็เฮ้ยเอ้า เฮ้ยในเมื่อมันบอกว่ากลับอย่างนี้เท่ากับว่าเราเสียมาแล้วใช่ป่ะเราก็เลยแบบ ก็เลยกลับมันจะได้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเพื่อนมันจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าแบบพกอาวุธมาด้วยมันก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละไอ้พร้อมฟังไว้มันเป็นเรื่องที่กูฝันถึงมึง แล้วทีนี้พอไอ้พร้อมพูดว่า แบบ พอไอ้พร้อมพูดว่ากลับอ่ะ ก็กลายเป็นว่าภาพในฝันผมอ่ะมันก็เลยตัดสลับไปแบบว่าทุกคนอ่ะกลับแล้วกลับก็คือไอ้สามคนนั้นไอ้พร้อมกับเพื่อนมันสองคนอ่ะคือกลับไปเลย แล้วเหลือผมอ่ะที่แบบเดินลงจากบันไดไปข้างหน้าเว้ย เดินลงจากคืออย่างที่บอกว่าร้านมันตั้งข้างบนอ่ะแล้วเราต้องเดินลงบันไดไปเพื่อหน้าร้านอะไรเงี้ยแล้วไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวที่มีปัญหาเรามันก็ยืนมองอยู่ข้างบนยืนแบบยืนมองเราอยู่อะไรเงี้ย นั่นแหละยืนมองเราอยู่เสร็จปุ๊บอยู่ๆตัวละครตัวนึงโผล่มาก็คือพี่วอไปไม่รู้มาไงเหมือนกันผมเลยเดาว่าน่าจะเป็นขอนแก่นหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีตัวละครในภาคนั้นเยอะมาก ก็มาข้างหน้าเว้ยแต่แบบ ไม่ได้มาร่วมกินข้าวหรืออะไรอ่ะอยู่ๆก็โผล่มาข้างหน้า อยู่ๆก็โผล่มาข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วผมก็ แล้วอยู่ๆก็ไม่รู้ว่าพี่แกรู้เรื่องได้ไงเว้ย feel เหมือนพี่แกรู้เรื่องอ่ะคือไอผมขอเรียกไอคนที่ไม่รู้จักที่จะหาเรื่องเราว่าไอเอแล้วกันนะ คือไอเอมันก็ยืนมองอยู่ข้างบนใช่ไหมสมมติว่านี่คือไอเอแล้วเนี่ยร้านอยู่ข้างบนแล้วมันเป็นบันไดเราก็เดินไปข้างล่างผมอยู่นี่ก็เดินมาเจอกับพี่วอตรงนี้ แล้วพี่วอก็เหมือนจะไปยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ข้างใต้มันตรงเนี้ยก็ feel แบบแต่ยืนหันหลังให้สไตล์แกแบบยืนกอดอกหันหลังให้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ไปยืนทำไมเพราะว่าถ้าณจุดๆนั้นเราจะหนีกันจริงเราจะกลับอ่ะเราก็คือเรียกรถแล้วเราก็กลับเว้ย ผมก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไปยืนหันหลังให้แบบนั้นอ่ะมันไม่ปลอดภัย มันไม่ปลอดภัยใช่ป่ะ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันยืนหันหลังให้ผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆเว้ยแต่ว่าแต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอ่ะผมก็เลยมองหน้ามันตลอดเวลา แบบมองอ่ะเหมือนแบบมองตลอดแต่ไม่ได้มองจะหาเรื่องมองแค่แบบว่ามันจะทำอะไรหรือเปล่านะจุดนั้นเราไม่รู้ว่ามันพกอะไรมาด้วยอะไรเงี้ย อะไรวะใครขอมา ไอ้พร้อมขอ เอ้ยเดี๋ยวค่อย กำลังจะจบแล้วมันใกล้จบแล้ว รำคาญผมวะ นั่นแหละ อันนี้ผมบอกผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแต่แบบเราก็เลยมองไว้ให้เพราะว่าแบบว่าเผื่อมันจะทำอะไรสักอย่างเราจะได้แบบตั้งตัวทันอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่มีความระวังตัวสูงมากอะไรเงี้ยแบบในเหตุการณ์แบบนี้จะมีความระวังตัวมากก็คือแบบ safe ที่สุดอะให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดได้ทำได้ ก็เลยมันก็กลายเป็นเหมือนแบบว่าผมมามองหน้ามันอยู่แล้วไอเนี่ยไอเอมันก็แบบ feel แบบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่แต่ว่าสายตามันก็มองมาเว้ยแล้วทีนี้ผมก็แบบไปใกล้ๆพี่วอใช่ป่ะ แล้วไอ้พี่วอมันก็เลยพูดว่าแบบ พูดเบาๆอ่ะแบบกระซิบแต่หันหลังอยู่แบบว่า มึงจะไปมองมันทำเหี้ยอะไรแบบมึงไปเรียกรถได้แล้วอะไรแบบกลับได้แล้วผมก็ อ่ะโอเคแบบกลับก็กลับอะไรเงี้ยแต่ณจุดที่ผมก็เลยงงว่าทำไมในฝันนะเราไม่เดินไปเรียกรถด้วยกันแล้วเรากลับกลายเป็นว่าพี่เขาอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นเว้ยก็งงอยู่ว่าทำไมแต่ว่าฝันมันก็ดำเนินการต่อไปคือผมก็คือค่อยๆเดินถอยหลังแต่ไม่ได้เดินหันหลังให้นะก็ยังมีความแบบว่า ระแวงอยู่อ่ะก็แบบค่อยๆเดินถอยหลังเดินเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปเจอรถแท็กซี่คันหนึ่งเว้ย ไปเจอรถแท็กซี่คันหนึ่งก็คือแบบเราจะโบกแท็กซี่แล้วแต่เป็นแท็กซี่เก่าๆเลยอะสีฟ้าผมจำ detail ได้เป็นเก่าๆสีฟ้าแบบเก่าชนิดที่แบบกระจกแบบหมุนอะไอ้ที่แบบกระจกหมุนอย่างเงี้ย ผมก็เลยโบกแท็กซี่แล้วก็บอกแต่ผมมันไม่รู้ว่าที่ไหนผมก็เลยบอกว่าไปจากที่นี่ก่อนมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดอะ แล้วผมก็เลยแบบขึ้นรถแต่ความทุเรศแบบที่ว่าผมมาลืมบอกคนขับว่าเอ้ยเดี๋ยวรับคนรู้จักผมด้วย รับเพื่อนผมด้วยอะไรเงี้ยลืมพูดเว้ยแล้วแบบพี่วอก็เห็นใช่ไหมว่าเราขึ้นแท็กซี่คันไหนแล้วแท็กซี่มันก็ขับเลยไป แท็กซี่ก็ขับเลยไปปุ๊บแล้วพี่วอก็แบบ feel แบบ จะขึ้นรถอะแต่ว่าผมลืมบอกแล้วรถมันก็ขับเลยไปนิดนึงอะแล้วเขาก็แบบ feel แบบตีตีกระจกอะ ตีตีกระจกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วผมก็เอ้ยลุงลุงแบบแบบจอดให้เขาอะไรเงี้ยแล้ว feel แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากระหว่างที่เขาแบบเคาะกระจกอะกำลังจะเปิดปุ๊บอะไอเอมากับเพื่อนมันอะก็คือรวมกัน3คนอะแล้วก็ถือแบบประแจมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบใส่พี่บอยผมก็แบบเฮียชิบหายแล้วไอ้สัสชิบหายแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากมันแบบอะไรวะเนี่ยแล้วไอ้ลุงแท็กซี่มันก็คือจะขับหนีไปมันคือจะไปแล้วมันตกใจอะผมก็เลยแบบว่าชิบหายแล้วปล่อยไปพี่กูตายแน่เลยก็เลยแบบเปิดประตูแล้วก็คือเปิดประตูอะแล้วก็เพื่อที่จะลงไปหา <laughs> พอลงไปหาปุ๊บก็คือแบบ ภาพก็คือพี่บอยอะอยู่ที่พื้นแล้วแล้วก็คือไอ้สองตัวกำลังแบบตึ๊ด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 พี่บอยผมก็เลยแบบเป็นเหลือหนึ่งหนึ่งไอ้นี่แล้วภาพที่เราเห็นคือเรากำลังจะแบบตึ๊ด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 แล้วก็แบบประแจก็คือแบบตีหน้าเราแล้วเราก็ล้มลงไปเว้ยแล้วเราก็นอนพื้นแล้วก็กลายเป็นว่าโดนกระทืบกันอยู่สองคน แบบ3-2อ่ะก็คือแบบเฮ้ยทำไมแม้แต่ในฝันกูยังแพ้วะไม่เข้าใจวะแล้วทำไม มีความงงมีความแบบ ทำไมวะ นั่นแหละทุกคนแล้วความฝันผมก็จบลงคือโดนกระทืบแบบจริงจังมากนะแบบเขามีอาวุธอะไรเงี้ยมันแบบมันมีความแบบใจเต้นตุบตับอะแกเข้าใจหรือปะ ก็คือตายคู่ไปเลย แล้วลูกพี่ผมก็คือไม่รู้อะไรเลยแล้วไอ้ตัวที่บอกว่าแบบเฮ้ยสรุปมึงเอาเพื่อนมาด้วยเหรองั้นกูกลับก็คือกลับจริงๆก็เหลือกูสองคน งง แล้วคือในฝันแบบจริงจังมากคือมันถือว่าเป็นฝันร้ายนะพอตื่นมาก็แบบก็มีความเหนื่อยอ่ะก็มีความตกใจ แล้วทำไมในฝันสู้ไม่ได้วะปกติในฝันถ้าเป็นฝันไอ้บอลบอกว่าในฝันมันสามารถเสกปืนเสกอะไรอย่างงี้ได้แล้วแต่ฝันควบคุมไม่ได้วะ มันเป็นตุบตับอะแยมันมีความเหนื่อย ไรพร้อมก็หายไปเลยเพื่อนมันสองคนซึ่งก็คือเอ็กซ์ต้าจริงๆแหละคือตัวประกอบเลยแบบมึงไม่พูดไม่จาอะไรสักคำเลยหรือว่าผมให้โอกาสเขาได้พูดปะ นั่นแหละ แล้วก็มีความแบบโดนกระทืบจริงจังมากผมบอกจริงจังแบบจริงจังจริงอะ หลอนมาก หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงในอนาคตนะขอนแก่นก็ได้นะเฮ้ยเป็นลางหรือเปล่าเพราะว่ามันตัวละครแบบ3คนเลยนะไม่แน่ก็ไม่แน่ และพร้อมก็ชอบพาเพื่อนมาด้วย นั่นแหละทุกคนแล้วก็จบความฝันผมไปแล้วนะฮะ มันก็ลื่นไหลเลยนะมันนานตรงโต๊ะเนี่ยแหละสรุปกูวาดรูปอะไรนะขอดูกัน <laughs> ทุกคนมันเป็นโต๊ะหรือเปล่า มันก็คงเป็นโต๊ะแหละเนาะ นั่นแหละจบแล้วกับความฝันผม คุณมาดูความฝันผมอะไรเยอะแยะครับเนี่ย60,000 คนคุณเป็นอะไรกันมันก็เขินหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ต้องณโอกาสนี้ขอขอบคุณ 1.4 ล้านฟอร์ไปด้วยเลยกัน ขอขอบคุณ 1.4 ล้านฟอร์ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังอยู่ข้างๆกันเสมอ คอยสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ หวังว่า ในอนาคตเราจะมีผลงานให้ทุกคนได้ชมอันเร็วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เป็นหนึ่งบันได ใช้คำไม่ถูกหรอกก็นั่นแหละฮะขอบคุณ ที่สนับสนุนกันแล้วกันนะครับทุกคน thank you โอ้โห ไหนๆคนก็เยอะขนาดนี้แล้วผมก็เลยขอถือโอกาสแบบ มอบบทเพลงให้ทุกคนเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็นการขอบคุณทุกคน สักครู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆเนี่ยเราจะมอบเพลงให้ทุกคนหนึ่งเพลง เพราะฉะนั้นสักครู่ครับ ขออ่านเม้นหน่อยทำไมผมต้องอ่านเม้น เฮ้ยเห็นอ๋อ Another Boy มาทุกคนผมจะขอมอบเพลงให้ทุกคนหนึ่งบทเพลงนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้จะเล่นกีตาร์หยิบมาเฉยผมจะมาเปิดให้ทุกคนฟังนะครับ มาแล้วทุกคน เพลงไม่มีความหมายอะไรฮะผมชอบไปเฉย ก็คือบังคับทุกคนชอบไปด้วยเลยครับไม่มีเหตุผล ก็ต้องขอขอบคุณ สำหรับทุกคนด้วยนะครับ ขอมอบให้หนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะ ไม่มีอะไรหมดหน้าที่ของกีตาร์แล้ว ทำไมอ่ะเดี๋ยวคอหามันก็ได้ เดี๋ยวนะคอกับมันยังไงวะ มีคำขอเดี๋ยวส่งคำขอไปให้ น้องๆอาจจะเกิดไม่ทันเพลงนี้นะฮะ ซึ่งผมก็เกิดไม่ทันถ้าไม่มีป๊าป๊าผมเปิดผมก็คงเกิดไม่ทันเหมือนกัน เอา พอไม่รับ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรเรามานั่งคุยกันแล้ว เดี๋ยวพอจบบทเพลงนี้ผมก็ต้อง ก็ไม่มีอะไรจะเมาแล้วล่ะแก ฉันก็เมาหมดไปแล้ว ทันหมดนะฮะพี่เชพี่โซทันเพลงนี้กันหมดเลยนะครับเขาจะเข้าใจแต่สำหรับใครที่ยังเรียก พร้อมหรือผมว่าพี่อยู่อะไรเงี้ยก็คงไม่ทันนะฮะอาจจะเกิดมาก็ พักก่อนไปเลยอ้อนไม่เก่งไปเลยเวนี้ไปเลย เฮ้ยคนดูเยอะมากคุณมาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยผมตื่นเต้นนะรู้ไหม มันก็ตื่นเต้นไปหน่อยครับคุณมาทำอะไรนะพูดไม่ค่อยถูกอะ พูดไม่ค่อยถูกนะ Right here waiting for you พอแล้วมันนานไปถ้ามันจะจบเพลง ครับนั่นแหละก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้นะครับท่าน สำหรับความฝันเราก็หมดแล้วนะฮะและที่กำลังจะหมด ก็คือแบตผมเช่นกันนะฮะตอนนี้คงต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับทุกท่าน15 นาทีจริงๆทุกคนเราจะไม่มี พูดไม่ถูกไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วทุกคนมันหมดแล้ว ซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามาคลายเหงาถือว่ามาเจอทุกคนแล้วกันเนี่ยเราไม่มีคือไม่มีงานนะทุกคน เป็นแบบนี้เป็นทั้งประเทศฮะ ก่อนนั่นแหละฮะ ขอบคุณสำหรับคนดู 60,000 นะครับเยอะมากเยอะมากไม่รู้ทำอะไรกันอยู่นะอาจจะว่างอาจจะว่างเหมือนกัน ก็ถือว่ามาคุยแก้เหงานะต้อง ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับความฝันนี้ ใครว่างๆก็ เรียบผมไม่ร้อง <laughs> ใครว่างๆก็ไปเขียนเรียบเรียงฝันให้ผมอีกทีนึงนะผมจะได้เข้าไปอ่านจะได้เข้าใจฮะ เพราะว่าที่เล่าไปก็มีความงงเหมือนกัน ไปแล้วทุกท่าน ราตรีสวัสดิ์เว้ย